สวัสดีค่ะ วันนี้ไทตั้นพาไปชิลนะคะ เราจะไปเล่นน้ำกันที่ บ้านเถ้าแก่รีสอร์ทนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขับรถ ออกจากที่พักนะคะ เราพักอยู่ที่หล่มเก่าเพชรบูรณ์นะคะ ตอนนี้เราก็ขับผ่านตลาดหล่มเก่าแล้วนะคะ ขับผ่านสี่แยกมา แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึง บ้านวังบาน แล้วก็ พอบ้านวังบานเสร็จปุ๊บก็ตรงไปอีกนิดหน่อยก็จะถึงบ้านเหมืองแบ่งที่นั่นจะมีสระน้ำนะคะ ที่ชื่อว่าบ้านเถ้าแก่รีสอร์ทนะคะ มีสระน้ำสำหรับให้เด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ ตอนนี้เราก็ ผ่านที่ตลาดหล่มเก่า ออกมาแล้วนะคะ กำลังจะออกจากตัวตลาด แล้วก็ มาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศท้องฟ้า เมฆดูสดใสไม่มีฝนนะคะ แต่ตามพยากรณ์ที่เราดูจาก iPhone ก็รู้สึกว่าเขาก็บอกว่าวันนี้จะมีฝน แต่ตอนนี้ยังไม่มีฝน ท้องฟ้าก็ยังดูสดใสดีนะคะ เราก็ขับรถดูเรื่อยๆ
Okay, let's go!
ตอนนี้เราอยู่ที่ รีสอร์ทบ้านเถ้าแก่นะคะ พาไทตั้นมาเล่นน้ำ นี่ก็คือรีสอร์ท มีอ่าง เหมือนเป็นบ่อน้ำ อ่างน้ำ สระน้ำมากกว่า ธรรมชาติขุดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นต้นไม้ บรรยากาศ ข้างในต้นไม้ อันนี้ก็เป็นลานจอดรถ แล้วก็มีบ้านพักนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น ที่ว่ายน้ำแล้วก็เป็นร้านอาหาร เขียนว่าบ้านเถ้าแก่ ตอนนี้ไททันก็ เข้าไปเล่นน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะคะ ว่าเราจะติดต่อที่พักติดต่อเล่นน้ำไม่ได้พักนะเพราะบ้านอยู่แถวนี้ กฎระเบียบการว่ายน้ำ เขาห้ามมีบาดแผลอาบน้ำไม่สะอาด ห้ามสวมรองเท้าห้ามนำ วัสดุเศษแก้วของมีคมเข้าห้ามกระโดดน้ำห้ามบ้วนน้ำลายปัสสาวะ ห้ามฉีดผักปีนป่าย แล้วก็ผู้ใช้ต้องเชื่อฟังคำตักเตือนของเจ้าหน้าที่ มีกฎระเบียบคือห้ามนำอาหารมาเพราะเขาขายอาหาร บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้ คือ เราก็ได้เดินเข้ามาที่ข้างในตัวรีสอร์ทแล้วนะคะ ด้านขวามือนะคะก็จะเป็นเหมือนจุดที่จะบอกว่าเราจะนั่งโต๊ะไหนนะคะ แล้วก็แจ้งพนักงาน ทุกคนที่จะมาที่นี่ก็คือจะต้องไปแจ้ง พนักงานว่าเราจะจองโต๊ะ นะคะ คือเราจะนั่งโต๊ะตัวไหน แล้วเขาก็จะให้เราอยู่โต๊ะตัวนั้น แล้วตอนขากลับเขาก็จะมีการคิดเงินตามโต๊ะว่าเราใช้บริการอะไรบ้าง อาจจะมีการสั่งอาหาร หรือว่าเล่นน้ำแค่อย่างเดียวนะคะ เราก็ ออกมาเล่นน้ำได้เลย
พอได้ แม่ไปเอากล้องมาใหม่ เขาให้เล่นจากชั่วโมงคะเนี่ย
ประมาณทุ่มนะครับก็อยู่ได้เป็น
อ๋อทุ่มนึงสิ
ครับ แต่มาเขาหลักช่วงเย็นกันครับทุ่มทุ่ม
อ๋อ อ่ะฮั่นเลิก150มันบอก
ครับ150
ตอนนี้ไปสไลด์อีกเหรอ ดูดิ ไปสไลด์
ไม่เอาย่องย่องไม่เอาความสู้เลยของผมก็อย่างนี้นะเนี่ย
อันนี้150
ครับตรงนั้น150อันนี้120นะตรงนี้ระดับเนี้ย
อันนี้สูง150พอดีพอดีหัวมิดหัว ถ้าสิไปบ่ได้ถ้าอยู่แถวนี้
ของผมมันจะราวนี้นะเนี่ย
หรือ
ถ้าเป็นมาเป็นวันนี้ก็ได้ครับ
เสาร์บ่ค่อยมา
แล้วเป็นมื้อเหรอ
อ๋อ
ถ้าเป็นห้องเขาออกมาตอนเย็นก็มา
มื้อแรงนี่ไหนบ่
หลายที่นะครับตอนเย็น
มาทุกมื้อเลย
ครับ ถ้ามันร้อนนะ แล้วมาวันนี้คนเยอะเขามีเด็กน้อยมาหัดว่ายน้ำเขาไง เขาหาลูกมาล่างเขาหัดว่ายน้ำมีอาจารย์นะ
คนเดียวครู
มาเป็นคิวเป็นชั่วโมงกันเยอะเลยตาครับคุ้มหมดละ
แล้วคนมาตั้งแต่ครูนะ
คนน้ำค้างเนี่ยครับ คนอยู่ตอนตลาดเนี่ยนะ
เอาไม่มีคนประมาณดิ
น้องก็มา
เอาเพิ่นจะเอาเด็กน้อยมาไหว้
มาเขาเรียกก็มีอันผู้ช่วยอันสร้างสี่คน มาต้อนหอมเด็กน้อยอย่างนี้เนี่ย กำลังนี้นะ ประมาณ7-8 ขวบนะ
มากันหลายพอกันอยู่
ผมก็เขาก็เล่นกันอยู่ข้างนอก เป็นชั่วโมงครับ เป็นคิวละชั่วโมงกันนะ
บรรยากาศการเล่นน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ มีสไลเดอร์ให้ มีสไลเดอร์เล็ก แล้วก็สไลเดอร์ใหญ่ ก็จะแบ่งโซนเล่นน้ำเป็นตามความลึกนะคะ ที่เป็นสไลเดอร์ใหญ่นี้ก็จะเป็นความลึกที่มากที่สุดก็คือ 150 แต่นั้นก็จะเป็นโซนเด็กนะคะ ก็จะไม่ลึกมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ถ้าสูงเกิน 150 นี่คือก็ปลอดภัยดีนะคะที่นี่ เหมาะมากเลย ข้างสระน้ำนะคะ ก็จะมีสตาฟคอยดูแล เด็กๆที่ว่ายน้ำอยู่ ก็สตาฟก็จะให้คำแนะนำนะคะว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงในการลงสระ ถ้าเกิดเป็นเด็กผู้หญิงผมยาวก็ต้องสวมหมวกเพื่อที่จะไม่ให้มีผมร่วงลงไปในสระนะคะ แล้วเขาก็จะคอยช่วยเหลือ เด็กที่เหมือนประสบปัญหาว่าอาจจะมีปัญหาในการว่ายน้ำมีตะคริวอะไรเงี้ย ก็จะมีการ์ดด้านขวามือนะคะ คอยนั่งดู ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็คือดูความเรียบร้อย แล้วก็ดูความปลอดภัยนะคะของผู้ที่จะมาเล่นน้ำที่ สวนเถ้าแก่นะคะ บ้านเถ้าแก่นี้นะคะ อันนี้ไทตั้นก็ เล่นอยู่ประมาณกลางๆนะคะ เพราะว่าน้องสูง 150 อาจจะไปตรงส่วนที่น้ำลึก 150 อาจจะมิดหัว น้องก็เลยเลือกที่จะอยู่ตรงโซนกลางๆเลยนะคะ ก็ความสูงก็ประมาณ 120
เกาดีๆก็ไม่เป็นอย่างถ้าเปิดกระทรวงกระเซอะนี่เขาอะ ถ้ามาเกายังไงนะเกาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเขาบอกว่า แต่สมัครใส่ละใส่แล้วเด็กน้อยไม่เห็นลูกนะแล้วบ่ใส่อีกนะ แต่ว่ามันเข้าซ่านะ
มันอึด มันอึดอัดมันเนาะ
ไม่ได้ทำหรือบ่ถนัดซ่านะ มันลงมาสไลเดอร์จมก็ฟูเลยเหรอมันจะ มันต้องใส่เป็นตาหักพร้อมเป็นตารักพร้อม มันรักกันพอดี
เวน
พอดีแน่นพอดีแหละฮักเหมือนตารักนะ
โอ้อันนี้กูขึ้นได้จังนะว่ายน้ำบ่เป็นเธอ อ๋อมันสระน้ำเกลือดิ
เออเขาบอกว่ามันเป็นไม่ใช่เกลืออะไรเงี้ยมันเป็นคราบอ่ะ มันด่างอ่ะต้องน้ำธรรมดาล้าง แล้วก็ไหลน้ำ ปุ๊บนึงนะ
อืม
ไก่ค้าง
มวนค่ะ
ว่ายได้ยัง
อ้าว
ว่ายได้ยัง ว่ายไปเลย ตอนนี้
โอ้ยระวังลูกมันลึกนะนะ แล้วน้องว่ายได้เลยเหรอ
ลองว่ายดู
ระวัง อันนี้ว่ายเป็นแล้วใช่ไหมลูก
ฮะ
เป็นแล้วใช่ไหม
ว่ายไปแล้ว
อ๋อมันลึกนะนะบ้าว่ามันลึก อันนั้นยังไม่เป็นแน่เลย
เราเอาลูกโป่งขึ้นไปพูดละกัน
รู้สึกว่าตรงนี้ได้แค่นี้ ส่งไป โซนนี้จะเป็นบ้านพักนะคะ โอ้เศรษฐี มันเป็นสปา ตรงนั้นเป็น นั้นวิวทับเบิกเด้อวิวทับเบิกสวย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนู้นนะคะ จะถ่ายวิวให้ดู นะคะ ฮะ ห้องน้ำตรงนี้ไปฉี่ได้เลย ตั้นไปดูวิวตรงนั้นกับแม่ไหม ตั้นลอยตัวได้ยัง ลอยตัวได้ยัง เนี่ยไปห้องน้ำตรงนี้ ห้องน้ำดู ห้องน้ำ นี่ก็เข้าห้องน้ำก็มีภาษาจีนกัน ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ห้องน้ำหญิง ห้องแต่งตัว เราจะเดินขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำ เดินขึ้นไป ห้องครัว โอเค เราก็เห็นบรรยากาศข้างล่าง เราจะขึ้นอีกชั้น น่าพักดีนะ มันก็เห็นวิว มันก็จะเป็นวิวด้านบน ก็จะเห็นข้างล่าง ข้างล่างเลยเดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้น โอเคชั้นสุดท้าย ชั้น top view Top view Top view Top view โอ้โห โหวิวดีมากเลย
Wow.
ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้น top view ของ บ้านเถ้าแก่รีสอร์ทนะคะ ตรงที่เรามองเห็นหลังคาสีขาวนี้ก็เป็นโรงงานมะขามที่ชื่อว่าโรงงานขิมขวัญนะคะ ตรงภูเขาที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นวิวของทับเบิกนะคะ เป็นภูเขาทับเบิก คือ หมู่บ้านนี้จะติดกับทับเบิกอยู่ตรง มีทางขึ้นอีกทางหนึ่งที่จะไปที่ทับเบิกได้นะคะ ก็จะเห็นวิวทับเบิกที่เป็นวิวสวยงามนะคะ เป็น top view ของ บ้านเถ้าแก่รีสอร์ทนี่เลยนะคะ แต่เราต้องขึ้นบันไดมาประมาณ 4 ชั้นนะคะ จากข้างบนเราก็จะมองเห็นสระน้ำ แบบเห็นทั้งหมดเลยของสระน้ำนะคะ แล้วก็จะเห็นตัววิวที่เป็น ทับเบิกด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงจุดที่เป็น top view ที่นี่ บรรยากาศก็จะดีมาก ตอนนี้เรามาช่วงเวลาเย็นนะคะ บรรยากาศก็คือไม่ร้อนมาก แล้วก็ บรรยากาศคือดีเลยค่ะ แต่วันนี้เขาบอกว่าจะมีฝนตก แต่ไม่รู้ว่าฝนจะตก ตอนไหนนะคะ เราก็ยังโชคดีที่ยังไม่เจอฝน นะคะ ก็เห็นการเล่นน้ำในสระ แล้วก็เห็นวิวภูเขาคือมันว้าวมากเลยนะคะสำหรับวิวนี้ พอเราเล่นน้ำเสร็จนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมาจ่ายตังค์นะคะ เราก็มาแจ้ง พนักงานว่าเรานั่งโต๊ะไหนนะคะ แจ้งเบอร์โต๊ะแล้วก็จ่ายเงินวันนี้เราก็ไม่ได้สั่งอาหารทานนะคะ มีน้องมาเล่นน้ำคนเดียว ก็ไม่ได้ทานอะไรเลย ก็จ่ายราคา 50 บาท ก็คือค่อนข้างจะแบบ ราคาโอเคสำหรับการเล่นน้ำนะคะ ตอนนี้ไทตั้นก็กลับบ้านแล้วนะคะ เดินทางกลับบ้านแล้ว เพราะว่าที่สระน้ำนี่จะปิดเวลา 1 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็ 6 โมงนิดๆละ เราก็เลยกลับบ้านกันเลย